อ่าท้าวเวสสุวรรณนะฮะกับพระอินทร์นะครับผม
ส่วนองค์
อ่าหรือว่าเป็นรุ่น
องค์มเหสีสร้างพระสวย
อ่าจำปีเมืองกรุงนะครับผมนี่ผมจะพาทุกท่านมาชมนะฮะบรรยากาศ
ลูกสาวสามคนก็คือมีนามว่าเสริมสุขใส
นี่ฮะในภายในพิธีนะฮะ
ก็เอาชื่อลูก
เห็นไหมครับ
ไปตั้งชื่อเป็นพระ
โอ้โห โอเคครับ
ประธาน
เราไปดูเขาปั๊มพระผงกันดีกว่าครับ
จะได้ไปอยู่กับสมภารในพระอาราม
เป็นคลิปสั้นๆนะฮะคลิปนี้
เฉพาะนามเท่านั้น พุทธ พระพุทธศาสนาอาศัยอุบาสกอุบาสิกา ในครั้งพุทธกาลก็ได้ อนาถบิณฑิกะ ผู้มีนามว่าสุทัตตะ เป็นปัจจัยของคนผู้ยากไร้มีข้าวก้อนหย่อนลงไปใน ในมือ พระสงฆ์ภิกษุหนุ่มสามเณรน้อย ท่านจะเข้าวัดสองวาระก่อนเพลนำอาหารข้าวหวานมาถวาย ร่วมกับวิสาขาปาติกา
นี่นะฮะ
เป็นพระโสดาบันตั้งแต่เจ็ดขวบ พุทธศาสนามาอยู่เมืองไทยยิ่งใหญ่นั้นเป็นเพราะเณรนะ
เราไปดูตรงนู้นครับ
สามเณรนิโคเทศโปรดพระเจ้าโสมราช
ดูบรรยากาศนะ
เพราะนั้นเวลาตักบาตรให้นึกถึงพระเณรหลวงพ่อบุญโกวิโต ไปฉันเพลที่ไหนต้องเอาปิ่นโตไปด้วย ปิ่นโต สองเผา ก็เอามาเลี้ยงครูบาอาจารย์ที่สอนหนังสือ หลวงพ่อส่งเสริมสามเณร ทำอย่างจริงจัง วัดดาวดึงสารามมีเปรียญมาก ถือว่าสุดยอด ถือว่าเจ้าวาดล้วนแล้วเป็นองค์ที่ เขาเรียกว่าเป็นพระสงฆ์ที่ นอกจากอารามนามดาวดึงส์ ก็ยังมียักษ์คอยพิทักษ์อยู่รอบๆคำว่ายักษ์ ท่านอาจจะเป็นหน้าอินหน้าพรหมหน้า พญาครุฑถือว่าเป็นตำนานเป็นพาหนะขององค์พระนารายณ์
นี่ครับบรรยากาศด้านนอกนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับผมรถเต็มเลยฮะ
พระมหากษัตริย์กำหนดให้เป็นพระราชลัญจกร
นี่ฮะ
พระราชกรพระราช เป็นแกนหลัก
นี่นะครับ
อยุธยาคือเขาพระสุเมรุ คือนั้นการที่วัดดาวดึงส์เสมือนเป็นแกนหลัก ของกรุงเทพมหานคร ตอนพระองค์เสด็จไปบนสวรรค์ในพรรษาที่เจ็ดทำบุญให้และทำบุญหา อดีตเจ้าวาดวัดดาวดึงส์มีหลายรูป ที่เราเคยเห็นก็มีไม่เคยเห็นก็เยอะหลายคนก็เริ่มใสหลวงพี่บุญหลวงพ่อลุงงามเป็นประเภทอุปปมาธิกา
ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็พาคุณพ่อผมมาด้วยนะครับ นี่ไปดูคุณพ่อผมกันนะครับ
บางท่านก็เริ่มใสพระสงฆ์องค์ที่โคตปมาธิกาเทศดีกันหาทางให้ถูก
หาไม่เจอนะครับหาไม่เจอเดี๋ยวเจอแล้วนะฮะ นี่นะครับ เจอแล้วครับพ่อผม
ถูกก็ให้ทาน ของหวานให้เบียร์
ชูสองนิ้วหน่อยพ่อ
ของเสียเอากิเลส
สองนิ้วหน่อย สองนิ้วหน่อย
นี่คือชูชก
โอเค สู้เปล่าสู้นะ
เพราะนั้นโคตปมาธิก
โอเค
ในครั้งพุทธกาล
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งบอกหน่อยบอกหน่อยบรรยากาศ
เช่นพระโสณกุฏิกันนะ หรือภาษาลิบุตรถือว่ารองจากพระพุทธเจ้าที่เทศ
ฮะ บรรยากาศเป็นยังไงมั่ง
ที่แสดงพระธรรมเทศนา
อากาศร้อน
ได้ใช้รับในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดตื่นเต้นตรงนั้นเรียกว่าผาเพิ่ม
โอเค โอเคนะครับ
เป็นอาทิตย์ก่อนไทยในชัยภูมิ คอมมิวนิสต์ยึดตรงนั้นเป็นพื้นที่สีชมพูเอาท่านพระครูหลวงพ่อบุญมาไปอยู่บนเขา หลวงพ่อไปอยู่ก็ไม่ได้คอมมิวนิสต์ กำหนดไหว้พระสวดมนต์ ก็จะมีผีสางนางไม้มาเป็นกับตอนเย็น
โอเคครับก็ลากันไปก่อนนะครับ
แต่หลวงพ่อทางมา
สวัสดีครับ
หน้าเหมือนมนุษย์